Multi-stage sampling การสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน การสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน คือวิธีการสุ่มตัวอย่างที่เป็นขั้นๆ หลายขั้นตอนด้วยกัน การสุ่มตัวอย่างแต่ละขั้นอาจจะใช้แผนแบบการสุ่มตัวอย่างแบบใดก็ได้ และการเก็บรวบรวมข้อมูลจะเก็บจากหน่วยตัวอย่างย่อมที่สุ่มเลือกได้ในขั้นสุดท้าย ตัวอย่างเช่น จากระดับประเทศแบ่งเป็นภาค สุ่มจากภาคแบ่งเป็นจังหวัด สุ่มจากจังหวัดแบ่งเป็นอำเภอ สุ่มจากอำเภอแบ่งเป็นตำบล สุ่มจากตำบลแบ่งเป็นหมู่บ้าน ข้อดีของการสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน หนึ่ง สร้างกรอบตัวอย่างที่สมบูรณ์และทันสมัย สามารถทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สอง เป็นแผนแบบการสุ่มตัวอย่างที่ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามขั้นตอนต่างๆ เพราะว่ามีการสุ่มตัวอย่างทุกขั้นตอน สาม สามารถควบคุมงานสนามให้มีประสิทธิภาพสูงได้ เนื่องจากการเก็บรวบรวมข้อมูลจะเก็บรวบรวมจากหน่วยตัวอย่างที่สุ่มเลือกได้ในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ข้อเสียของการสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน ความยุ่งยากในการประมวลผลและการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งจะต้องมีการคำนวณทุกขั้นตอนที่ทำการสุ่มตัวอย่างมา ไม่ว่าจะเป็นการประมาณค่าพารามิเตอร์ หรือการประมาณค่าความแปรปรวนของค่าประมาณที่ได้